สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
กองบังคับการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการตำรวจทางหลวงภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจตรีคงกฤษ เลิศสิทธิกุลผู้บังคับการตำรวจทางหลวงพันตำรวจเอกภัคพลสุชนผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงและพันตำรวจตรีวรฉัตรฉลวยแสงสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงสองกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้สองรายประกอบไปด้วยนายศักดิ์สิทธิ์และนายสมจิตทั้งสองถูกจับกุมได้ที่ถนนเพชรเกษมทางหลวงหมายเลขสี่ขาเข้ากรุงเทพมหานครตำบลเขาใหญ่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยร่วมกันกระทำความผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไปและทรัพย์นั้นเป็นทรัพย์ที่มีไว้เพื่อสาธารณประโยชน์โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิดหรือพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นการจับกุมจากการสืบสวนพบว่าคดีนี้เริ่มจากการจับกุมเด็กชาย เอ อายุ สิบหก ปี เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะกำลังลักหม้อแปลงไฟฟ้าที่ถนนสายตันหยงโป ตำบลตันหยงโป อำเภอเมืองจังหวัดสตูล โดยเด็กชาย เอ ให้การว่าได้ร่วมกับพ่อคือนายศักดิ์สิทธิ์ และปู่คือนายสมจิตและแฟนสาวเด็กหญิงน้ำอายุ สิบห้า ปี ก่อเหตุลักหม้อแปลงไฟฟ้ามาแล้ว สี่ ครั้งกลุ่มผู้ต้องหาใช้รถจักรยานยนต์พ่วงข้างออกตระเวนหาเป้าหมาย โดยเด็กชายเอจะเป็นคนปีนเสาไฟฟ้าเพื่อถอดหม้อแปลง ซึ่งได้เรียนรู้วิธีการจาก YouTube มีนายศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยรับหม้อแปลงด้านล่าง ส่วนนายสมจิตและเด็กหญิงน้ำทำท่าทีเป็นหูเป็นตา หลังจากได้หม้อแปลงมาแล้วจะนำไปแยกชิ้นส่วน และขายให้ร้านรับซื้อของเก่าในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ลูกละ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท นำเงินมาแบ่งกันใช้ในครอบครัว
แล้วเดินทางไปไหนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เชิญลงจากรถสักครู่ครับ พี่ แล้วพี่ชื่ออะไรอะ ฮะ ศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์บ้านบ้านอยู่ที่ไหนครับ
เอ่ออยู่สตูลครับ
บ้านอยู่สตูลแล้วกำลังเดินทางมาไหนครับเนี่ย
เอ่อจะไปชลบุรีครับ
จะไปชลบุรีอ๋อ เดินขึ้นไปเลย การถูกจับการดำเนินคดีอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะแล้วหลังจากนี้ผมขอส่งตัวมอบตัวที่ อ่าให้กับ เดี๋ยวชุดจับกุมควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสตูลครับ ว่าพี่จะต้องโดนจับกุมนะครับ แล้วก็โดนควบคุมตัวไปดำเนินคดี ส่งสภ.เมืองสตูล ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับผมเป็น เจ้าที่ตำรวจ ทางหลวง สถานีตำรวจทางหลวงเพชรบุรีกองบังคับการตำรวจทางหลวงนะครับ ผมมาจับกุมตามหมายจับ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้รับแจ้งมา ว่ามีบุคคลตามหมายจับได้ใช้รถกระบะดีแม็ก เป็นป้ายทะเบียนบใบไม้อเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าชลบุรีนะครับ วิ่งมาทางถนนเพชรเกษม จากใต้ขึ้นมาเข้ากรุงเทพทีนี้พวกผมก็ได้เฝ้าติดตามนะครับจนกระทั่งมาเจอและรถกระบะที่พี่ได้ขับมา